CARABAODANG ราคา สิบ บาทเท่าเดิม ดื่มคาราบาวแดงหรือคาราบาวคันโซคุ้มกว่าได้ลุ้นมากกว่า ดื่มแล้วรีบส่งฝาคาราบาวแดงแจกต่อมอไซค์ทุกวันแจกล้านทุกเดือน คุณอาจได้พลิกชีวิตเป็นเศรษฐีทองล้านคนต่อไป
มีคนเขามาขายที่ดินเป็นที่ดินแบบแปลงสวยเลยนะ
ไม่สนหรอกไม่เอาหรอกที่ดงที่ดินนะมีหมดแล้วขาดอย่างเดียวที่รักเนี่ยเมื่อไหร่จะมีทันที
เอ้า เหรอ
<laughs> น้องสาวบาวแดงจ๋าใจเย็นก่อนคุณน้ำแข็งการที่เราจะเป็นเจ้าของที่ดินนะอาจจะต้องใช้เงินเยอะแต่การที่จะเป็นเศรษฐีทองล้านอาจจะใช้เงินเพียงแค่สิบบาทเท่านั้นนะครับกับกิจกรรมบาวแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพปีห้า
บาวแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพปีห้า ใครๆก็มีสิทธิ์ได้แค่ส่งฝาค่ะเข้ามาร่วมกิจกรรมแล้วก็ยิ่งส่งมากยิ่งมีสิทธิ์มาก
คาราบาวแจกต่อมอไซค์ทุกวันแจกต่อทองล้านทุกเดือนคาราบาวเขาจับจริงแจกจริงแจกมอไซค์ให้คนไทยไปต่อยอดสร้างอาชีพแล้วกว่า หนึ่งพันสองร้อย คัน แจกทองล้านไปพลิกชีวิตแล้ว ยี่สิบสามคน
โอ้ส่วนวันนี้ค่ะใครจะเป็นผู้โชคดีได้มอไซค์คันที่ หนึ่งพันสองร้อยสิบหก ไปต่อยอดสร้างอาชีพมาเราไปลุ้นกันเลยค่ะ
โกยเลยพี่น้อง
ลุ้นลุ้นค่ะ
ซ้ายทีขวาทีจะได้ไหมและได้ผู้โชคดีแล้วครับ
ผู้โชคดีก็คือ คุณอภิวัฒน์ เหลาหางจากจังหวัดเชียงใหม่
กติกาลุ้นล้านและมอไซค์สามร้อยคัน ง่ายๆ แค่เขียน บีบ ส่ง ฝาคาราบาวแดง หรือฝาคาราบาวคันโซ ส่งมาที่กล่องรับฝาชิงโชค และร้านค้าที่ร่วมรายการ ส่งต่อเนื่องตั้งแต่วันนี้ถึง เจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า